บายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องแอดภูมิ เอ้ย บ่าวภูมิ Official คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวภูมิสิมาตามแนวทางหวยลาวทีวีพี่น้องเนาะ สำหรับลาวทีวีเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาเบิ่งนำกันเลยบัดนี้พี่น้องว่ามันออกหยังแน่เนาะ สำหรับลาวทีวีเนาะพี่น้องเนาะ มันออกกันสูตรห้าโตกันเนาะพี่น้อง 82 289 นี่พี่น้อง ข้างล่างออก 82 ข้างบนออก 89 พี่น้อง มีบ่พี่น้อง บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ชุดสามโตมีอยู่พี่น้อง 893 เนาะ เกือบแตกสามโตเลยพี่น้องนี่ 893 เนาะ แต่ว่าบ่มีเนาะ บ่ได้ตัดให้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าหลุดเด้อพี่น้องนะ แนวทางเนาะ นี่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับลาวทีวี ตามกันต่อวันนี้งวดวันที่ 12 เนาะพี่น้อง ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้อง <coughs> งวดวันที่ 12 เดือน 11 67 หวยลาว หวยลาวทีวีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เดี๋ยวสิลอง <coughs> ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวภูมิก็ให้เพียงแนวทางเนาะพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักก็เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็บนล่างคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับตัวเด่นเนาะ ให้เด่นไปที่ 0 กับ 1 เด้อพี่น้อง นี่ ให้เด่น 0 กับ 1 เด้อพี่น้องเด้อ ลาวทีวีมื้ออื่นเนาะ นี่ บาดนี้ก็มาจับคู่นำกันเลยพี่น้อง <coughs> จับคู่ก็สิมีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ 0 ก่อนเนาะพี่น้อง 02 02 08 09 02 08 09 02 08 09 07 นะ นี่เด้อพี่น้อง บาดนี้ 1 พี่น้อง บาดนี้ 12 17 18 19 นี่เด้อพี่น้อง ย้ำเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ บางครั้งบ่าวภูมิเจาะก็บ่เข้าเด้อพี่น้องเนาะ สำหรับตัวเด่นนี่ก็เด่น 0 กับ 1 เนาะ บางเทื่อบ่าวภูมิเจาะให้ก็บ่เข้าเด้อพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักก็ไปสายรูดสายวิ่งเนาะ ไปรูดเอาเด้อพี่น้องเด้อ ชุดกันเนาะ บาดนี้ ชุดกันก็สิมีอยู่เนาะพี่น้อง 04 05 นี่ อันนี้ระวัง 6 นำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางลาวทีวีมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ ให้เด่นไปที่ 0 ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้อง เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ฝากคลิปนี้ก็แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวภูมิ Official นี่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็สบายดีพี่น้อง